สวัสดีค่ะ วันนี้ อากาศครึ้ม ลมแรงนะคะลมแรงมากเลยนะคะ แต่ว่าเราอยู่เราต้องออกต้องใช้ไปซื้อของที่จำเป็นนะคะ ตอนนี้ออกจากอพาร์ตเมนต์นะคะ นี่วิวที่ข้างๆวันนี้นะคะ วิววันนี้นะคะ วันนี้ออกจากอพาร์ตเมนต์ออกจากลิฟต์ลงมาแล้วนะคะ ที่ตรงด้านหน้านะจะเป็นคล้ายๆกับว่า เป็นเป็นโบสถ์ของพวกคริสต์นะคะ เฉพาะวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะไป เข้าวัดกัน เห็นไหมคะ บรรยากาศวันนี้ท้องฟ้านี่ครึ้ม แต่เราจำเป็นต้องออกจากบ้านนะคะ คือเราไม่สามารถจะ <laughs> ต้องไปใช้จ่ายซื้อของบ้างของที่จำเป็นนะคะ เห็นไหมคะนี่คืออพาร์ตเมนต์ โซนใหญ่ตรงนี้จะมีทุกอย่างนะคะ มีช้อปปิ้ง มีพวกคลินิก พวกหมอนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือรอบๆที่เราอยู่นะคะ ที่อพาร์ตเมนต์เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ยแล้วก็อยู่โซนนู้นไอ้ตรงนู้นจะเป็นลิฟต์นะคะ เห็นไหมคะ นี่คืออพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่ในเมืองนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยวันนี้เราก็จะออกไป จ่ายตลาดนิดนึง ก็อยู่ข้างๆบ้านนะคะ เห็นไหมคะ ท้องฟ้านี่ครึ้ม ที่เห็นตรงนั้นเป็นคล้ายๆบอกว่าคล้ายๆกับเป็นโบสถ์นะคะอ่าฮะแต่ที่นี่เขาเรียกว่ากระแรก นะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศไม่น่า ไม่น่าออกไปไหนเลย แต่ว่าก็ต้องจำเป็นนะคะ ยิ่งบางทีมีหิมะ Schnee อย่างเงี้ยเราก็ต้องออกนะคะ อ่าฮะ บรรยากาศสวยมาก แต่ว่า ลมเย็นต้องใส่เสื้อหนาๆด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือวิวที่ที่เราอยู่ เห็นไหมคะ เนี่ย อพาร์ตเมนต์สวยๆ มีทุกอย่างเห็นไหมคะ อ่าฮะ โอ้ยเดี๋ยวนะ น้องลูกหมาเดินเที่ยว น้องลูกหมาเดินเที่ยวเห็นไหมคะ โอ้ย เห็นไหมคะ นี่วิวอยู่สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้เห็นวิวไหมคะ เห็นวิวสวยไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ย ตรงนี้เป็นที่ เป็นของที่ว่า อ่า ทุกคนก็จะพาหมาเดินเล่นเดินขี้อะไรสารพัดนะคะ ก็จะมีที่ให้เป็นส่วนตัวนะคะที่นี่ เห็นไหมคะวิววิวสวยมากเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ วิวสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่อยู่ข้างบ้านเองนะคะ ข้างบ้าน โอ้โห เนี่ยเห็นไหมคะ ตรงตรงนี้จะสวยมาก ตรงนี้จะสวยมาก ตรงนี้ก็ที่เป็นที่จอดรถที่ว่า อ่า ทุกคนมาท่องเที่ยวนะคะ ตรงนี้ตรงนี้เป็นที่จอดรถฟรีนะคะ คิดว่าปีหน้าต้องจ่ายตังค์เพราะว่าเขามี โครงการเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ต้นไม้ที่นี่จะสวยสวยสวย เห็นไหมคะ นี่คือโรงเรียนที่เคยเล่าให้ฟัง เห็นไหมคะ นี่คือโรงเรียน จะอยู่โซนนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ที่ตรงนี้จะเป็น เป็นที่แบบแบบเรียบๆนะคะ สวย เห็นไหมคะ แล้วก็จะเดิน เดินของเราไป ประมาณสักห้านาทีแล้วก็เดินเรื่อยๆไปนะคะ เห็นไหมคะ นี่บรรยากาศ ตอนนี้ ห้านาทีฝนตก ห้านาทีแดดออก คือบรรยากาศนี่จะไม่ จะไม่ จะไม่ work เลยค่ะ คือ ทำให้เราไม่สบายได้ง่ายๆ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะสวยมาก เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถ ตื่นเช้ามาตรงนี้จะเต็มหมดแล้วนะ เพราะว่า ตัวในเมืองจะไม่มีที่จอดรถนะคะ ตัวในเมืองเขาจะแบบว่าให้คนแบบ เดินเที่ยวสนุกแบบไม่ต้องมีรถมีอะไรเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มีลมหน่อยนึงนะคะ แต่ก็โอเคนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะสวยมาก เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้จะสวยมาก วิวจะสวย นี่คือวิวรอบๆที่ฮอลแลนด์ตอนนี้นะคะ เห็นไหมคะ วิวจะสวย อากาศเย็นลมด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่วิวรอบๆนะคะ โอ้ย ลมพัดไปแล้ว ไปตั้งคน ไปตั้งของ เห็นไหมคะ นี่คือวิวรอบๆนะคะ เนี่ย เดี๋ยวรถก็มีทุก ทุกที่เขาจะมาเที่ยวกันที่นี่ เห็นไหมคะ เราก็จะไปทางลัด เห็นไหมคะ ตรงที่ที่เราอยู่มันดีอย่างหนึ่งคือ การ การ ทุกอย่างมันสะดวกค่ะ ทุกอย่างจะสะดวกสบายมาก เห็นไหมคะ แต่เดี๋ยวก็ มีหลายคนเขาก็บอกว่า เออ ตรงนี้นะไม่มีที่จอดรถ คือมีค่ะ แต่ว่าเราก็ต้อง เอ่อ ใช้กฎตามของ ของคนที่ ที่ ที่ ที่อำเภอเขาต้องการนะคะ ที่อำเภอเขาบอกว่า แล้วก็มีที่ ที่เด็กเล่นด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือที่ทั้ง ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็มาเล่นกัน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้คือเสาร์อาทิตย์เนี่ย ตรงนี้จะเต็มหมดเลยนะคะ ตรงนี้จะเต็มหมดเลย เห็นไหมคะ ยิ่งเดินยิ่งมีที่เที่ยวเยอะนะคะ เพราะเป็นที่ท่องเที่ยว เห็นไหมคะ นี่ที่อะไรสเก็ตบอร์ดอะไรของที่เขาเล่นกันนะคะ แต่ สำหรับเรานะไม่ต้องแล้วค่ะ <laughs> สำหรับเราไม่ต้องแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ย พอตอนเย็นๆเนี่ย เด็กๆเขาจะ เลิกเรียนหรือว่าอะไรเนี่ย เขาจะมาตรงนี้กัน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ย เขาจะมีที่ให้เป็นจุดๆให้ ทุกคนได้เล่นกัน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอ้ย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  แต่กล้าไปแล้วเห็นไหมคะ วิวจะสวยมาก อากาศดีนะคะ ตอนนี้สำหรับเราเนี่ยโอเคนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ว่า ภูมิแพ้อะไรง่ายๆ มันก็อาจจะเป็นไข้ได้แล้วก็ต้องเต็มตัวหนาๆนะคะ โอเคค่ะ